วิธีที่จิตใต้สำนึกควบคุมการทำงานของร่างกาย ไม่ว่าคุณจะตื่นนอนหรือนอนหลับบนเตียง จิตใต้สำนึกของคุณไม่เคยหยุดที่จะควบคุมการทำงานของร่างกาย โดยปราศจากความช่วยเหลือจากจิตสำนึก ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่คุณหลับหัวใจของคุณยังคงเต้นอย่างสม่ำเสมอ ปอดของคุณไม่ได้พักผ่อน และกระบวนการหายใจก็ยังคงดำเนินต่อไปเช่นเดียวกับตอนที่คุณตื่น จิตใต้สำนึกควบคุมกระบวนการย่อยอาหารและต่อมไร้ท่อต่างๆ เช่นเดียวกับการทำงานที่น่ามหัศจรรย์ของร่างกาย เส้นผมและเส้นขนของคุณยาวขึ้นตลอดเวลา ไม่ว่าหลับหรือตื่น นักวิทยาศาสตร์ยังค้นพบว่าผิวหนังขับเหงื่อออกมาได้ในตอนหลับมากกว่าตอนตื่นนอน ทำให้ผิวชุ่มชื้นมีสุขภาพดี ประสาทสัมผัสทั้งหมดของคุณยังคงทำงานอยู่ตอนที่คุณหลับ หลายต่อหลายครั้งที่นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังได้รับคำตอบสำหรับปัญหาที่ซับซ้อนตอนที่พวกเขาหลับ พวกเขาเห็นคำตอบในความฝัน บ่อยครั้งที่จิตสำนึกของคุณเข้ามารบกวนการทำงานปกติของร่างกาย ด้วยความกังวล ความสับสน ความกลัว และภาวะซึมเศร้า รูปแบบความคิดเหล่านี้รบกวนการทำงานที่ราบรื่นของจิตใต้สำนึก วิธีที่ดีที่สุดในการรับมือกับสิ่งรบกวนเหล่านี้คือ ปล่อยวาง ผ่อนคลาย และทำจิตให้นิ่ง เพื่อหยุดวงล้อความคิดอันวุ่นวาย จากนั้นคุยกับจิตใต้สำนึกของคุณให้เข้าควบคุมสถานการณ์ด้วยความสงบ คุณจะพบว่าการทำงานของร่างกายจะกลับมาปกติอีกครั้ง แต่สำคัญคือคุณต้องคุยกับจิตใต้สำนึกด้วยความเชื่อมั่นและความชัดเจน จิตใต้สำนึกจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณอยากมีชีวิต และกลับมามีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ความรู้สึกรักและอยากรักษาสุขภาพ เพื่อจะได้อยู่กับลูกนานๆ ก็เป็นการกระทำของจิตใต้สำนึกที่ทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณอยากมีชีวิตต่ออย่างมีคุณภาพ ทำอย่างไรให้จิตสำนึกทำงานเพื่อคุณ สิ่งแรกที่คุณต้องรู้คือจิตใต้สำนึกทำงานตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม จิตใต้สำนึกสร้างและควบคุมทุกอย่างในร่างกายของคุณ แต่คุณไม่สามารถรับรู้หรือได้ยินการทำงานนั้น ถ้าคุณต้องการใช้พลังของจิตใต้สำนึก คุณต้องโฟกัสจิตสำนึก คุณสามารถโฟกัสทำงานกับจิตสำนึกได้เท่านั้น ไม่ใช่จิตใต้สำนึก และสิ่งที่คุณต้องทำคือเติมจิตสำนึกด้วยความคาดหวังแต่สิ่งที่ดีที่สุดตลอดเวลา และทำทุกวิถีทางให้ความคิดของคุณมีแต่เรื่องดีๆ ที่มีประโยชน์ต่อความก้าวหน้าของตัวเอง เริ่มต้นดูแลจิตสำนึกของตัวเองตั้งแต่วันนี้ และจำให้ขึ้นใจว่าจิตใต้สำนึกจะทำให้สิ่งที่คุณคิดถึงบ่อยที่สุดกลายเป็นจริง เหมือนกับน้ำที่แปรสภาพตามท่อน้ำที่มันไหลผ่าน พลังงานอันยิ่งใหญ่ในตัวคุณก็แปรสภาพตามความคิดของคุณที่มันไหลผ่าน ทุกอย่างขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณคิดและเชื่อ เคสการรักษาเส้นประสาทตาเสื่อม มีเคสการรักษาเคสหนึ่งที่ดังมาก เคสนี้ได้รับการรับรองโดยสมาคมแพทย์ฝรั่งเศส เป็นเคสของมาดามบรีแห่งฝรั่งเศส มาดามบรีเป็นคนตาบอด เส้นประสาทตาของเธอเสื่อมและไม่สามารถใช้การได้ เธอเดินทางไปยังโบสถ์ที่เมืองรูเพื่อเข้ารับการรักษา ซึ่งภายหลังเธอเรียกมันว่าการรักษาด้วยปาฏิหาริย์ รูธ เครนสตันเขียนเกี่ยวกับการรักษานี้ลงในนิตยสารแมคคอลส์ฉบับเดือนพฤศจิกายน หนึ่งเก้าห้าห้า ว่าที่รูมาดามบรีกลับมามองเห็นได้อย่างน่าอัศจรรย์ทั้งๆที่เส้นประสาทตาของเธอยังเสื่อมและไม่สามารถใช้งานได้อยู่เรื่องนี้คุณหมอหลายคนยืนยันหลังจากตรวจมาดามบรีอย่างละเอียดหลายรอบเดือนถัดมาทางสมาคมนัดตรวจซ้ำและพบว่าการมองเห็นของเธอกลับมาเป็นปกติแล้วเส้นประสาทของเธอกลับมาเป็นปกติแต่เมื่อแรกเริ่มเลยคำอธิบายทางการแพทย์ที่ดีที่สุดคือเธอสามารถมองเห็นได้ด้วยตาที่บอด ผมเองมาที่รูบ่อยครั้งเพื่อมาดูการรักษาด้วยปาฏิหาริย์เช่นนี้ด้วยตาของตัวเองการรักษาแบบนี้เกิดขึ้นในวิหารหรือโบสถ์ทั่วโลกน้ำมนต์ในโบสถ์ไม่ได้ช่วยรักษามาดามบรีจิตใต้สำนึกของเธอที่ตอบสนองต่อความเชื่อของเธอต่างหากที่ช่วยรักษาให้เธอกลับมามองเห็นได้ ไม่ต้องสงสัยเลยมาดามบรีไปที่รูพร้อมกับความคาดหวังและศรัทธาอันยิ่งใหญ่เธอเชื่ออยู่เต็มหัวใจว่าจะได้รับการรักษาจิตใต้สำนึกยอมรับเอาความเชื่อนี้และปลดปล่อยพลังงานรักษาที่มีออกมาจิตใต้สำนึกที่เป็นคนสร้างดวงตาย่อมต้องสามารถชุบชีวิตประสาทตาที่เสื่อมไปแล้วได้ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ผู้สร้างเคยสร้างย่อมสร้างใหม่ได้แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นขึ้นอยู่กับความเชื่อของคุณ วิธีสื่อสารไอเดียของการมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์กับจิตใต้สำนึก บาทหลวงคริสเตียนที่ผมรู้จักที่โยฮันเนสเบิร์กประเทศแอฟริกาใต้เล่าให้ผมฟังถึงวิธีที่เขาใช้ในการสื่อสารไอเดียของการมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์กับจิตใต้สำนึกของเขา บาทหลวงคนนี้ป่วยเป็นมะเร็งปอดเทคนิคที่เขาใช้ตามจดหมายที่เขียนถึงผมคือในแต่ละวันวันละหลายๆครั้งผมจะจัดเวลาเพื่อผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจผมผ่อนคลายร่างกายด้วยการพูดกับมันว่าเท้าของฉันผ่อนคลายข้อเท้าของฉันผ่อนคลายขาของฉันผ่อนคลายกล้ามเนื้อช่องท้องของฉันผ่อนคลายหัวใจและปอดของฉันผ่อนคลายศีรษะของฉันผ่อนคลายทั้งร่างของฉันผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์แบบหลังจากนั้นประมาณห้านาทีผมจะอยู่ในสภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นซึ่งผมจะพูดความจริงเหล่านี้คือความสมบูรณ์แบบของพระเจ้ากำลังถูกแสดงผ่านร่างกายของฉันความคิดเกี่ยวกับสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์กำลังถูกเติมลงไปยังจิตใต้สำนึกของฉันภาพที่เบื้องบนเห็นฉันคือภาพของคนที่สมบูรณ์แข็งแรงซึ่งจิตใต้สำนึกก็สร้างร่างกายฉันตามภาพนั้น วิธีนี้ช่วยให้บาทหลวงคนนี้กลับมามีสุขภาพแข็งแรงและวิธีของบาทหลวงคนนี้เป็นวิธีที่เรียบง่ายแต่ได้ผลที่คุณสามารถใช้สื่อสารกับจิตใต้สำนึกได้อีกหนึ่งวิธีที่จะสื่อสารไอเดียของการมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์กับจิตใต้สำนึกคือผ่านการจินตนาการผมเคยบอกให้ชายคนหนึ่งที่ป่วยเป็นอัมพาตนึกภาพตัวเองเดินรอบห้องทำงานสัมผัสโต๊ะรับโทรศัพท์และทำทุกอย่างที่เขาทำตอนที่หายเป็นปกติแล้วเขาทำตามคำแนะนำของผมและอยู่มาวันหนึ่งหลังจากที่เขาทำตามคำแนะนำมาหลายสัปดาห์แล้วขณะที่ภรรยาและพยาบาลประจำตัวของเขาเดินออกไปข้างนอกจู่ๆโทรศัพท์ก็ดังขึ้นและก็ดังอยู่อย่างนั้นโทรศัพท์อยู่ห่างจากเขาประมาณสิบสองฟุตแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาเพราะเขาสามารถเดินไปรับสายได้ เขาได้รับการรักษาจากการเป็นอัมพาตณตอนนั้นเลย จิตใต้สำนึกของเขายอมรับภาพที่เขาสร้างขึ้นในใจ และกระบวนการรักษาก็เกิดขึ้น ชายคนนี้สร้างเงื่อนไขบางอย่างขึ้นในใจ ซึ่งขัดขวางไม่ให้แรงกระตุ้นจากสมองส่งลงไปที่ขาของเขาได้ สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เขาเดินไม่ได้ แต่เมื่อเขาเปลี่ยนเป็นโฟกัสที่พลังการรักษาที่อยู่ในตัว พลังนั้นทลายเงื่อนไขที่เขาสร้าง และช่วยให้เขาเดินได้อีกครั้ง